การแข่งขันกีฬานะครับมันก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่ถูกจัดขึ้นมาเพื่อทดสอบความสามารถและความเป็นที่สุดของคน ที่ถ้าใครอยากจะได้เป็นที่หนึ่งเนี่ยผู้คนคนนั้นนะครับก็จำเป็นจะต้องผ่านการฝึกหรือ train มาอย่างมากมายครับ ที่บางทีเนี่ยก็กินเวลาเป็น สิบ สิบ ปีเลย กว่าจะได้มาซึ่งสิ่งที่เรียกว่าชัยชนะอันหอมหวานนะครับ แต่ถ้าว่ามันก็จะมีคนอีกประเภทหนึ่งครับที่เขาได้หาวิธีทางลัดแปลกๆ ซึ่งมันก็เวอร์เหลือเกินแบบว่านี่เองเกิดมาเพื่อจะทำการแข่งขัน หรือว่าจะมาแข่งการเจ้าเล่ห์เนี่ย ที่ถ้าหากใครอยากทราบวิธีหนุกๆเหล่านี้แล้วนะครับ เราก็มาฟังกันเลยดีกว่ากับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้ครับ ที่ถ้าหากเพื่อนๆเป็นคนชอบเรื่องราว dark ๆหรือว่าจังไรในประวัติศาสตร์แบบนี้เนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของเราด้วยนะครับ โอเค แล้วเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า กับเรื่องแรกครับ การโกงกันที่นึกว่ามาจากการ์ตูน เชื่อได้ว่าสมัยก่อนตอนเด็กๆเนี่ย เพื่อนๆก็คงจะเคยดูการ์ตูนจำพวกแข่งรถแข่งวิ่งอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ ที่ความสนุกของเรื่องราวมันเนี่ยก็มักจะอยู่ที่พวกตัวร้ายส่วนใหญ่ครับ ที่พวกเขามักจะหาวิธีการเตะตัดขาคู่ต่อสู้นานา อย่างเช่นการวางระเบิดทางรถหรือว่าการวางยาต่างๆ ที่อาจจะบอกว่าไอ้สมัยก่อนเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้วนะครับ เรื่องการโกงเกมกีฬาเนี่ยมันก็เป็นอะไรแนวๆนั้นเลยแหละครับ ซึ่งไอ้เรื่องที่ขึ้นชื่อมากที่สุดเนี่ยก็จะมาจากการแข่งขันจักรยาน tour de France ที่ก็เป็นหนึ่งในการแข่งขันจักรยานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งจะจัดขึ้นทุกๆ ปียังประเทศฝรั่งเศสนะครับ ซึ่งมันก็มีเรื่องราวหรรษามากมายมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าศูนย์สาม เลย ด้วยความที่ว่าสมัยนั้นเองนะครับเขายังไม่มีพวกกล้องหรือว่าพวกตัวดักจับอะไรมาทำการบันทึกการแข่งขันไง ก็เลยทำให้พวกเราตัวโกงเออไอผู้เข้าแข่งขันต่างๆ นี่สารพันมหาวิธีเตะตัดขาคู่ต่อสู้ครับ ตั้งแต่ที่คลาสสิกคลาสสิกเลยก็อย่างเช่น เอาแก้วหรือว่าเศษตะปูอะไรไปโรยตามทางเพื่อให้ไปตำล้อจักรยานของคู่แข่งนะครับ หรือว่าจะหาผงหมามุ้ยอะไรพวกเนี้ยไปหยอดใส่เสื้อคู่ต่อสู้ครับ มีแม้กระทั่งจ้างคนไปดักซุ่มดักตบผู้เข้าแข่งขันคนอื่น คือเรียกได้ว่าหรรษาราวกับการ์ตูนเลยนะครับ แต่ถ้าว่าหนึ่งในวิธีการโกงที่เลื่องชื่อแล้วก็แปลกที่สุดนะครับ ก็คงจะไม่พ้นกับชายคนนี้ครับ ซึ่งชื่อของเขานี่ฟังดีๆนะแอดจะพูดได้ครั้งเดียวอิโปลิโตคุโตเรหรือแอดจะขอเรียกสั้นๆว่านายฮิปโปก็แล้วกันนะครับ ซึ่งชื่อของเขาเป็นคนฝรั่งเศสครับมันเลยแปลกขนาดนี้ แล้วหน้าตาของเขาเนี่ยเชื่อได้ว่าถ้าเพื่อนๆได้มองเห็นแว็บแรกนะครับ ก็คงจะคิดเหมือนกันว่านี่เขาเหมือนกับเป็นตัวร้ายในการ์ตูนคลาสสิกมาก คือใส่ทั้งเสื้อลายทางขวางเหมือนโจร หนำซ้ำยังไว้หนวดแบบตัวร้ายอีก ซึ่งเอาจริงๆนะครับ ชายคนนี้เนี่ยเขาเป็นนักแข่งจักรยานมืออาชีพครับ ที่ในปี หนึ่ง เก้าศูนย์สาม เนี่ย เขาก็ได้เคยซวยจากการโดนการแข่งขันครับคือคู่ต่อสู้เขาเนี่ยไปแอบวางยาจูดๆในเครื่องดื่มของเขาทำให้ในปีต่อมาในการแข่งขัน หนึ่งเก้าศูนย์สี่ นะครับเฮียฮิปโปแกเนี่ยก็เลยได้คิดวิธีการโกงการแข่งขันมาด้วยซะงั้นโดยวิธีการใช้ฟันของเขาครับคืองงใช่ไหมว่าฟันมันจะทำได้ยังไงวิธีของเขานะครับจะเป็นแบบนี้ฮะคือตลอดเวลาที่เขาปั่นจักรยานเนี่ยมันจะมีรถคันหนึ่งขับนำหน้าจักรยานเขาตลอดเสร็จแล้วนะครับเขาก็จะเอาไอ้เส้นเอ็นตกปลาใสๆเนี่ยไปผูกไว้กับปลายรถด้านหนึ่งครับหลังจากนั้นที่อีกปลายนึงก็จะผูกไว้กับจุกก๊อกไวน์ที่อาเฮียฮิปโปนะครับเขาก็จะเอามาคาบปากไว้แล้วก็ให้เอรถที่มันอยู่ข้างหน้าเขาเนี่ยขับแล้วก็ลากเขาไปครับซึ่งมันก็จะทำให้ดูเหมือนกับว่าเขานะครับปั่นจักรยานเร็วมากครับแล้วคนก็มองไม่เห็นไอ้เส้นเอ็นตกปลานี้ด้วยเพราะว่าหนึ่งเส้นเอ็นตกปลามันก็ใสใช่ไหมและสองครับไอ้การแข่งขันสมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะเริ่มแข่งกันตั้งแต่เช้ามืดนะครับที่ถ้าหากเริ่มเดินทางออกตอนฟ้ามืดสลัวๆหน่อยเนี่ยคนก็ยิ่งมองไม่เห็นเส้นเอ็นนี่เข้าไปอีกครับก็เลยทำให้การแข่งขันในปีนั้นนะครับเฮียฮิปโปแกได้เข้าเส้นชัยไปด้วยความเร็วเหลือเชื่อครับแต่ทว่าคณะกรรมการการแข่งขันเขาก็ไม่ได้โง่ไงเพราะว่าเขาก็มีการมาสังเกตนะครับว่าคนธรรมดาที่ไหนต่อให้มันเป็นยอดมนุษย์ก็เถอะมันคงจะไม่ปั่นจักรยานได้เร็วขนาดนี้หรอกครับซึ่งนั่นแหละครับมันก็เลยได้ทำให้เรื่องนี้เนี่ยโป๊ะแตกขึ้นมา และทำให้การเข้าเส้นชัยของเขาครั้งนั้นเป็นโมฆะไปครับซึ่งเรื่องนี้เองก็เป็นเพียงแค่หนึ่งเรื่องหรรษาในการแข่งขันสมัยก่อนนะแต่เชื่อเลยว่าในการแข่งขันปั่นจักรยาน tour de France เนี่ย มันมีการโกงการแข่งขันที่มากกว่านี้มากขณะที่ตอนแรกๆเขาได้เปิดการแข่งขันนี้ขึ้นมานะครับเขาคิดว่ามันจะต้องอยู่ได้ไม่นานแค่ไม่กี่ปีเพราะว่ามันมีคนมาแข่งกันโกงเยอะกว่ามาเข้าแข่งกีฬาอีกครับ แต่ถ้าว่าในเวลาต่อมานะครับระบบการแข่งขันกีฬาเนี่ยมันก็ได้มีการพัฒนาขึ้นคือมีการเอานักกีฬามาตรวจร่างกายก่อนมากมายครับหรือว่าให้คนไปสำรวจดูตามทางแข่งขันก่อนว่าจะมีใครไปหย่อนอะไรผิดปกติแบบนั้นหรือเปล่ามันก็เลยได้ทำให้ยุคหลังๆนะครับไอ้การโกงแบบวิธีหรรษาอะไรเงี้ยมันค่อนข้างมีน้อยลงละไอ้นักโกงต่างๆนะครับก็จะเปลี่ยนผันเป็นวิธีการโกงที่เนียนๆแบบมองไม่เห็นมากขึ้นครับ อย่างเช่นการใช้พวกสารสเตียรอยด์แล้วก็สารอื่นๆนั่นเองซึ่งเพื่อนๆก็อาจจะเคยได้ยินกันมาเยอะนะแต่ก็ไม่น่าจะรู้กันใช่ไหมครับว่ามันเอาไว้ทำอะไร คือสารพวกนี้นะครับส่วนใหญ่ที่มันเข้าไปในร่างกายของเราเนี่ยมันก็จะไปทำให้ไอ้กล้ามเนื้อส่วนที่มันปวดเมื่อยต่างๆนะครับสามารถฟื้นตัวขึ้นมาด้วยอัตราที่เร็วขึ้นครับหรือว่าเหนื่อยน้อยลงอะไรก็ว่ากันไป แล้วแต่ว่าฤทธิ์ที่ตัวสารนั้นจะออกเลยนะครับ ที่การจะตรวจได้ว่าร่างกายของนักกีฬาคนไหนได้มีสารนั้นอยู่เนี่ยก็จะต้องใช้กรรมวิธีทางการวิทยาศาสตร์เท่านั้นครับไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ซึ่งเอาจริงๆไอ้เรื่องการใช้สารสเตียรงสเตียรอยด์อะไรนี่มันก็มีเรื่องที่อื้อฉาวแล้วก็ dark มากในวงการแข่งขันกีฬานะ ที่บางเรื่องนี่ก็ dark ขนาดเพื่อนๆอาจจะคาดกันไม่ถึงเลยก็ได้ อย่างเช่นเรื่องของตัวร้ายในคราบพระเอกหล่อครับนายแลนซ์อาร์มสตรองนักปั่นจักรยานผู้สู้ชีวิตและคนเนี่ยก็ยกย่องให้เขาเป็นวีรบุรุษแห่งชาติมานานนมนะครับ ก่อนที่จะมีการไปค้นพบความลับอะไรบางอย่างที่น่ากลัวของเขา คือชีวิตของเฮียแลนซ์คร่าวๆเนี่ยถ้าเพื่อนๆได้ยินทีแรกนะครับ เพื่อนๆก็อาจจะต้องใจอ่อนแล้วก็เห็นใจเขาอย่างมากครับ เพราะว่าชายผู้นี้เนี่ยเขาได้ค้นพบนะครับว่าตัวเองเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากหรือว่าเป็นมะเร็งไอ้ตรงส่วนข้างล่างของผู้ชายนั่นแหละ ตั้งแต่อายุเพียงแค่ ยี่สิบห้า เท่านั้นเองครับ แล้วที่สำคัญมันก็ไม่ใช่มะเร็งแค่ระยะแรกๆนะ แต่ว่ามันได้ลามปามไปถึงปอดไปถึงสมองเขาเลยแบบที่ว่าคนธรรมดานะครับ ก็ไม่น่าจะรอดได้ครับ หมอยังบอกเลยว่าเฮียแลนซ์เนี่ยน่าจะมีเวลาอยู่บนโลกได้อีกไม่นาน แต่ถ้าว่าใจเฮียแกนะครับไม่ยอมแพ้เฮียแลนซ์แกลุกขึ้นสู้ครับ ลุกขึ้นมาฮึดฟิตออกกำลังกายรักษาสุขภาพกินอาหารดีอยู่ดี จนกระทั่งอยู่ๆนะครับไอ้มะเร็งที่มันได้ลามปามอยู่ในร่างกายเขาเนี่ยมันก็หายไปเป็นปลิดทิ้งเลยครับ Amazing มาก ซึ่งเมื่อข่าวที่มะเร็งของเขาได้หายไปนะครับ มันก็ทำให้เฮียแลนซ์เนี่ยได้กลายเป็นบุคคลที่โด่งดังได้ไม่นานครับ ในฐานะของคนสู้โรคครับ หลังจากนั้นนะครับมันก็เลยได้ทำให้เฮียแลนซ์อาร์มสตรองเนี่ยได้จัดแจงมูลนิธิขึ้นมาชื่อว่ามูลนิธิสตรองนะครับตามชื่อเขาเองเลย เพื่อที่จะเป็นมูลนิธิที่หาเงินมาช่วยกับคนป่วยมะเร็งนานาครับที่เขาเนี่ยจะทำโดยการใช้อาชีพการเป็นนักกีฬาของเขานะครับโปรโมทคือไปแข่งกีฬาปั่นจักรยานตามที่ต่างๆ แล้วก็คว้ามานะครับซึ่งหนึ่งในการแข่งขันที่เขาไปร่วมก็อย่างเช่นเคยครับ Tour de France ครับ ซึ่งเมื่อได้เข้าไปแข่งเนี่ยเฮียแลนซ์แกนะครับก็ได้คว้าแชมป์ติดต่อกันมาถึง เจ็ด ปีซ้อนครับ จนกลายเป็นขวัญใจมหาชนได้ในไม่นานเลย แต่ทว่าในระหว่างปีที่เฮียแกคว้าแชมป์ได้ปีแล้วปีเล่านะครับ มันก็เริ่มมีข่าวเสียหายหายออกมาเกี่ยวกับนักกีฬาที่เขาได้ใช้สารสเตียรอยด์แล้วก็สารเร่งอื่นๆในการแข่งขันนะครับ ที่พอสืบไปสืบมาเนี่ยพวกนักกีฬาเหล่านั้นนะครับก็บอกว่าใช้เพราะว่าเขามีความเกี่ยวข้องกับเฮียแลนซ์บ้าง หรือบางคนก็บอกว่าเขาใช้สารพวกนี้เพราะว่าเฮียแลนซ์เป็นคนข่มขู่ครับคือนักกีฬาเหล่านั้นน่าจะเป็นคนในทีมของเฮียแลนซ์อะไรแบบนี้นะที่พอข่าวลือมันมากไปแบบนี้เนี่ยกรรมการการแข่งขันนะครับเขาก็เลยได้เริ่มสืบหาความจริงครับเข้าไปตรวจสอบเฮียแลนซ์ถึงบ้านเลย แล้วก็พบว่าในร่างกายของเขานะครับมันมีสารสเตียรอยด์ตกค้างจริง ๆ ที่เมื่อตรวจอายุถอยหลังไปแล้วเนี่ยมันกลับไปได้ถึงช่วงบริเวณที่เขากำลังทำการแข่งขันอยู่เลยครับ และไอ้เรื่องที่คนต่างๆเขาบอกว่าเฮียแลนซ์ได้ทำการข่มขู่ให้เขาฉีดยาสเตียรอยด์เข้าไปนะครับมันก็เป็นเรื่องจริงครับ คือเฮียแลนซ์เนี่ยเขามีแบบเส้นสายกับหมอไปติดต่อใต้โต๊ะขอซื้อยาสเตียรอยด์พวกนี้มาไว้ในครอบครองนะครับทำเป็นขบวนการดำมืดเลย และผลจากการที่ความลับต่างๆมันได้โป๊ะแตกก็คือไอ้ตำแหน่งแชมป์ต่างๆที่เขาได้ไปคว้ามาทั้งหมดนะครับมันถูกริบคืนมาหมดเลย นอกจากนั้นนะครับเฮียแลนซ์เองก็ยังถูกตัดสินให้ห้ามเข้าแข่งขันอีกเลยตลอดชีวิตเขาครับเป็นการตัดอาชีพนักกีฬาเขาแบบตอกฝาโลงและถีบลงหลุมเลยว่างั้น แต่ถ้าว่าความ dark เนี่ยมันยังไม่ได้จบอยู่แค่นั้นครับ เพราะว่าในเวลาต่อมานะครับมันก็มีคำสัมภาษณ์ที่ออกมาเปิดเผยอีกว่าทำไมอยู่ๆเฮียแลนซ์ผู้ที่เป็นชายที่ดูเหมือนกับซื่อๆใสๆแบบนี้เนี่ยเขาถึงได้กลายมาเป็นคนโกงแบบนี้ได้ครับจากคำสัมภาษณ์ของเขาเองนี่แหละ เรื่องเรื่องก็มีอยู่ว่าเฮียแลนซ์นะครับหลังจากที่เขาได้รักษาตัวอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาได้เริ่มทำการแข่งขันนะครับเขาก็เดินไปทำการแข่งขันปั่นจักรยานที่ฝรั่งเศสนี่แหละแล้วก็แพ้มาอย่างราบคาบเลยครับ เพราะเขาไปค้นพบมาว่าคนส่วนใหญ่ที่ได้เข้าแข่งขันนะครับเขาได้ทำการโดสมาก่อนครับคือฉีดยาอะไรให้กล้ามเนื้อเร่งเต่งตึงอะไรบ้างเงี้ย จนทำให้คนธรรมดาอย่างเฮียแลนซ์จะเข้าไปแข่งขันนะครับไม่มีทางชนะแน่นอนครับซึ่งเมื่อแพ้มาปุ๊บเนี่ยเฮียแลนซ์ก็เลยเกิดอาการเจ็บแค้นแล้วก็คิดว่าไหนๆมันก็ใช้กันหมดละเขาก็คงต้องใช้มั่งแหละไม่งั้นก็คงจะต้องเปลี่ยนอาชีพจากนักปั่นจักรยานกลายเป็นคนขายจักรยานต๊อกต๋อยซะจะดีกว่าเฮียแกนะครับก็เลยได้เริ่มโดสยาต่างๆขึ้นมาครับที่พอทำไปทำมาไอ้เพื่อนหรือว่าทีมรอบข้างตัวเขานะครับก็รู้ความลับนี้ครับทำให้เฮียแลนซ์เนี่ยต้องเริ่มทำการข่มขู่เพื่อจะปิดปากรวมถึงบังคับให้เพื่อนร่วมทีมของเขานะครับได้หันมาใช้ยาสเตียรอยด์เหล่านี้ด้วย dark มากซึ่งเขายังบอกอีกนะครับว่าถ้าหากเขาย้อนอดีตกลับไปได้เนี่ยเขาจะขอไม่แก้ไขใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าผลข้างเคียงจากสิ่งที่เขาได้ทำนอกจากไอ้ความ dark ที่ผู้คนเห็นว่าเขาเป็นตัวโกงนะครับ มันก็ยังมีมุมสว่างอยู่นิดนึงนะครับก็คือในตอนที่มีคนหันมาสนใจตัวเฮียแลนซ์และคิดว่าเขาเป็นวีรบุรุษนักปั่นจักรยานอะไรเนี่ยคนก็แห่มาปั่นจักรยานเพียบเลยครับแล้วก็นำตังต่างๆมาให้กับมูลนิธิของเขาเพื่อที่จะไปรักษาคนที่ป่วยเป็นมะเร็งอีกหลายร้อยหลายหมื่นคนเลยทำให้ไอ้ประเด็นเรื่องการใช้ยาในการแข่งขันของเขานะครับมันก็เป็นอะไรที่เหมือนกับเทาๆอ่ะ คือทำเรื่องไม่ดีแต่ก็ช่วยชีวิตคนเอาไว้ได้ว่างั้นเถอะ แต่ทีนี้เรากลับมาดูวิธีการโกงแข่งขันแบบง่ายๆในยุคนี้ที่ยังหลงเหลืออยู่ดีกว่าคือไม่ต้องไปใช้สเตียลงสเตียรอยอะไรครับแต่เป็นวิธีการโกงโดยใช้ลูกฟุตบอล ซึ่งอันนี้เนี่ยที่อาจจะพูดถึงมันเป็นกีฬาอเมริกันฟุตบอลนะไม่ใช่บอลที่เขาใช้เท้าเตะกันที่ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ฮิตที่ไทยมากนะครับแต่ด้วยความที่เรื่องนี้มันเป็นมหากาพย์ที่น่าสนใจจริงๆแอดก็เลยจะขอเอามาเล่าและนำเสนอให้เพื่อนๆก็แล้วกันนะครับ โดยเรื่องของเรื่องก็คือในปี สองพันหก นะครับ มันก็ได้มีนักกีฬาอเมริกันฟุตบอลผู้หนึ่งที่ชื่อว่าทอมแบรนดี้ครับ ซึ่งเขาเนี่ยก็ได้นำเสนอกฎหมายให้กับทาง National Football League หรือว่าทางฟุตบอลลีกแห่งชาติอเมริกันนะครับ ว่าจะขอให้ทางทีมแต่ละทีมที่ลงแข่งอเมริกันฟุตบอลเนี่ยได้ใช้ลูกฟุตบอลของทีมตัวเองครับ เพราะว่าแต่ละทีมเนี่ยก็จะมีการฝึกใช้ลูกฟุตบอลแล้วก็ถนัดต่างกัน คืออเมริกันฟุตบอลนะครับ มันจะเป็นกีฬาที่เขาขว้างแล้วก็รับลูกบอลกันนะฮะ ไม่ได้เตะ ก็เลยทำให้ลูกบอลของเขานะครับ มีลักษณะเป็นพิเศษ คือจะมีความเรียวยาวเหมือนกับถั่วอัลมอนด์ไม่ได้กลมๆ เพื่อที่เวลาขว้างปาและจับเนี่ยมันจะได้สะดวกถนัดมือมากกว่าครับนอกจากนั้นเองความยากง่ายของการจับลูกบอลนะครับ มันยังขึ้นอยู่กับลมที่ได้ปั๊มเข้าไปในลูกบอลนั้นด้วย คือถ้าหากลูกบอลไหนมีลมปั๊มไปเยอะๆตึงๆนะครับ มันก็จะรับได้ยากไง แต่ถ้าหากบอลไหนมันมีอากาศน้อยเหี่ยวๆนะครับ มันก็จะถูกจับได้ง่ายกว่า ซึ่งเมื่อเฮียทอมแกได้ไปขอทางฟุตบอลลีกแห่งชาตินะครับ ฟุตบอลลีกก็ได้อนุญาตครับจะทำอะไรก็ทำเพียงแค่มีข้อแม้อยู่ว่าไออากาศที่ได้ถูกปั๊มเข้าไปในลูกบอลนะครับ มันจะต้องไม่ต่ำกว่าเกณฑ์ที่เขากำหนดเท่านั้นเอง ซึ่งก่อนการแข่งขันทุกรอบเนี่ย ทางลีกฟุตบอลนะครับเขาจะมีการเช็คฟุตบอลก่อนลงสนามทุกครั้งครับ คือจะมีพนักงานเดินเข้าไปในห้องล็อกเกอร์ของเขานะแล้วก็ไปตรวจเอาดูครับ ก็เลยทำให้กฎเกณฑ์เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เหมือนดูใสๆไม่มีพิษไม่มีภัยใช่ไหมครับเขาก็เลยอนุญาตให้ใช้กันเรื่อยมาจนกระทั่งถึงปี สองพันสิบห้า เลยครับ หรือว่า สิบ ปีหลังจากนั้นเนี่ยแหละ ถึงจะมีคนไปจับอะไรบางอย่างในสนามฟุตบอลได้ครับ คือลูกฟุตบอลที่คุณทอมแบรนดี้ได้ใช้นะครับ มันมีความแฟบผิดปกติเกินไป ซึ่งเมื่อพอไปตรวจดูก็จริงๆครับ มันมีอากาศน้อยต่ำกว่ากำหนด ที่ตอนแรกทางทีมแข่งขันเนี่ยก็คิดว่ามันอาจจะเป็นความผิดพลาดของลูกบอลลูกนี้ลูกเดียวหรือเปล่า อาจจะแบบลูกบอลลมรั่วอะไรแบบนี้ ก็เลยเข้าไปตรวจดูกับลูกบอลอื่นๆที่อยู่ในห้องล็อกเกอร์นะครับ แล้วก็ปรากฏว่าลูกบอลทุกลูกที่จะเตรียมมาใช้การแข่งขันครับ มีขนาดลมที่น้อยพอๆกันเลย นั่นก็หมายความว่ามันจะต้องมีคนมาปล่อยลมออกจากบอลอย่างแน่นอน แต่ทว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงล่ะ เพราะอย่างที่บอกใช่ไหมครับ ไอ้ก่อนการแข่งขันทุกครั้งเนี่ย เขาก็จะมีการเช็คมาตรฐานแล้วไม่ใช่หรือ เรื่องนี้เองนะครับ คนก็เลยสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าที่พนักงานของห้องล็อกเกอร์ หรือว่าห้องเก็บเสื้อนักกีฬานะครับ ได้แอบไปทำการปลดลมลูกบอลออกหลังจากที่มีคนได้มาตรวจแล้วครับ ทำให้ลูกบอลของทีมนี้มีความง่ายต่อการจับมากขึ้นไม่หลุดมือไง จนทำให้ทีมที่เฮียทอมได้เล่นนะครับ เขาได้ชนะการแข่งขันมาหลายรอบครับ แต่ถ้าว่าพอสืบไปสืบมาเนี่ยก็พบว่าจริงๆแล้วนะครับไอ้คนที่สั่งการให้เอาลมออกจากลูกบอลเนี่ยอาจจะเป็นเฮียทอมก็ได้ครับ เฮียทอมอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้เองทำให้เฮียทอมนะครับถึงกับต้องโดนพักการแข่งขันไปสี่นัดเลย โดยที่จะไม่มีการจ่ายค่าชดเชยอะไรให้กับเขาด้วยนะครับ นอกจากนั้นเองทีมที่เฮียทอมแกไปประจำอยู่ก็ต้องโดนปรับเป็นเงินกว่าหนึ่งล้านดอลลาร์ครับ หรือว่า สามสิบ กว่าล้านบาทไทย โดยตลอดเวลาที่เฮียทอมเขาได้ถูกระงับไม่ให้เข้าแข่งขันนะครับ เฮียแกก็ไม่ใช่อยู่นิ่งๆนะ เขานะครับพยายามทำตัวแล้วก็บอกชาวบ้านมาตลอดเลยว่าเขาเนี่ยบริสุทธิ์โดยการไปขึ้นศาลฟ้องร้องครับ ขอให้ปลดตัวเขาออกจากการระงับการแบนการแข่งขันนี่แหละ ทำราวกับว่าตัวเขาเองนะครับเหมือนกับถูกโดนรังแกจากใครสักคนครับ ที่ก็ดูเหมือนกับว่ามหาชนจะเชื่อแล้วก็เห็นใจเขาด้วยนะครับ จนกระทั่งมันมาถึงวันหนึ่งที่เฮียทอมแกต้องไปขึ้นโรงขึ้นศาลนี่แหละ เฮียทอมนะครับก็ได้ทำอะไรที่มีพิรุธบางอย่างขึ้นมา คือก่อนถึงวันที่เฮียทอมจะต้องไปขึ้นศาลไม่นานนะครับ อยู่ๆเนี่ยมือถือของเฮียทอมก็ถูกทำลายแตกเป๊ะครับ จนทำให้ข้อความการสนทนาต่างๆในมือถือของเขาเนี่ยหายเกลี้ยงไม่เหลือหลักฐานอะไรให้ศาลดูเลยครับ เรียกได้ว่าเฮียทอมนี่แกเก่งจริงๆตั้งแต่วางแผนในสนามบอลนอกสนามวิธีการโกง แล้วยังวางแผนจะเอาตัวรอดให้ตัวเองอีก แต่ทว่าศาลยุติธรรมนะครับก็ไม่สนใจครับบอกว่า ถึงแม้จะไม่มีหลักฐานว่าเฮียทอมเป็นคนทำผิด แต่ว่าศาลก็ไม่มีหลักฐานเหมือนกันว่าเฮียทอมไม่ได้เป็นคนทำผิด ผลก็เลยทำให้เฮียทอมแกนะครับยังโดนระงับจากการแข่งขันอยู่ดี เป็นการจบแบบไม่สวยซะงั้นสำหรับใครที่มี fan art นะครับก็ส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับผมและวันนี้แอร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเด้อบ๊ายบาย